ผู้หญิงจะเกิดอารมณ์กับผู้ชายก็ต่อเมื่อหนึ่งนะคะเขามีความรักกับผู้ชายคนนั้นนะคะ แตกต่างกับผู้ชายนะคะ ผู้ชายไม่จำเป็นต้องมีความรัก ก็สามารถมีอะไรกับใครได้ถูกไหมคะ สังเกตได้นะคะ เวลาผู้ชายไปซื้อบริการนะคะ ผู้ชายลงอ่าง เขาก็ไม่รู้จักใช่ไหมคะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนะไม่มีความรักเขาก็สามารถที่จะระบายได้นะคะสามารถที่จะมีเซ็กได้นะคะ ผู้หญิงจะต้องเริ่มต้นจากความรู้สึกดีๆนะคะเริ่มต้นจากความรักจากหัวใจนะคะ ข้อสองนะคะ บรรยากาศต้องดีสถานที่ต้องให้นะคะ ตรงนั้นจะต้องเงียบและเป็นส่วนตัวนะคะ ช่วงเวลาที่ผู้หญิงพร้อมที่จะ มีอะไรกับคุณนะคะ ก็คือช่วงเวลาที่เธออาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะคะ เนื้อตัวสะอาดมีกลิ่นหอมของสบู่ของแชมพูนะคะ เขาจะ สดชื่นพร้อมที่จะ ร่วมภารกิจกับคุณนะคะ ข้อสามนะคะ เมื่อเธอถูกกระตุ้นเล้าโลมแบบตรงจุดถูกใจนะคะ คุณหนุ่มๆจะต้องรู้นะคะ ว่าแฟนของคุณ ชอบให้เล้าโลมตรงไหนเป็นพิเศษก็เน้นตรงนั้นเป็นพิเศษให้เธอนะคะ ผู้หญิงใช้เวลาอุ่นเครื่องนานนะคะ เพราะว่าเป็นประเภทร้อนช้านะคะ จะค่อยๆอุ่นแล้วก็ร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เธอทนไม่ไหวแล้วก็ร้องขอให้คุณสอดใส่นะคะ ข้อสี่นะคะ ผู้หญิงจะไม่ชอบการล้างหน้าไก่ เพราะว่านะช่วงนั้นนะคะ มันเป็นช่วงที่ บูดนะคะหนึ่งน้ำลายบูดถูกไหมคะ ทั้งคุณทั้งเขาแหละนะผู้หญิงเขาไม่ชอบหันหน้าไปหาคุณตอนเช้าหรอกเพราะน้ำลายมันมีกลิ่นบูดนะคะ กลิ่นตัวกลิ่นรักแร้นะคะเพราะนอนมานานเนาะ กลิ่นน้องสาวนะคะเพราะนอนหนีบทั้งคืนต้องมีกลิ่นบ้างละเนาะ ผู้หญิงจะงวงเงียและไม่มั่นใจตัวเองในตอนเช้านะคะ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยไม่ชอบมีกิจกรรมในตอนเช้านะคะ ไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณจิ้มลิงก์นะคะ เข้าไปพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ